ก่อนอื่นค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับบิ๊กต่อนะคะหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะที่มีการสูญเสียแม่ใหญ่นะคะเมื่อวานนี้วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุยิงกันที่พารากอนนะคะแต่ว่าบิ๊กต่อเนี่ยก็ยังคงต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อค่ะหลังจากที่มีการเยี่ยมคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดย Facebook ชื่อว่าคุณก้องชานันตชัยค่ะออกมาโพสต์ข้อความไว้นะคะบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับวันนี้คุณหมอโทรมาบอกว่าแม่ใหญ่ความดันตกท่านน่าจะจากลูกๆไปในเร็วๆนี้ลูกรีบมารอแล้วกระซิบข้างหูว่าลูกเป็นผบตรแล้วนะครับลูกอยู่ตรงนี้ลูกมาแล้วท่านลืมตาน้อยๆรับรู้ท่านรอลูกคนนี้มาหาแต่มีเหตุการณ์ที่สยามพารากอนลูกต้องมาดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนระหว่างอยู่หน้างานได้รับข่าวว่าแม่หลับไปแบบสบายค่อยๆหมดลมหายใจไปแม่คงรู้ว่าลูกคนนี้ไปทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แม่หมดห่วงแล้วแม่ได้ไปเป็นเอ่อไปเป็นนางฟ้าอยู่บนฟ้ากับพ่อได้ไปอยู่บนฟ้ากับพ่อฝากบอกพ่อด้วยนะครับว่าน้องต่อเป็นผบตรแล้วพ่อคงดีใจพ่อคงภูมิใจนะครับหลับให้สบายนะครับแม่หนึ่งร้อยสี่ปีบนโลกใบนี้แม่ใหญ่เป็นคนพาลูกเดินไปทำบุญที่วัดตั้งแต่เล็กแม่ใส่บาตรทุกเช้ากลัวพ่อบนฟ้าหิวรักแม่มากๆครับเพราะแม่ใหญ่เป็นผู้ให้อนาคตลูกคนนี้บุญคุณแม่ใหญ่มากมายยิ่งนักน้องต่อตอบแทนแม่ใหญ่ไม่หมดครับแม่ครับด้วยความอาลัยอย่างสูงยิ่งชะนันตชัยพฤกษุการวงเล็บก้องสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถือว่าบีบหัวใจมากๆเหมือนกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของบิ๊กต่อด้วยค่ะ